สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่ที่โรงแรมภัคสินานะคะ ซึ่งนะคะจุดไฮไลท์ก็คืออยู่เลยบิ๊กซีอยู่นิดนึงนะคะ ข้างในก็จะเป็นร้านคาเฟ่มิดเดิลแมนนะคะสำหรับวัยรุ่นสาวๆนะคะ ใครที่แบบว่าจะมาพักผ่อนหรือว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยนั่งชิลๆนะคะ ร้านของเราก็คือจะมีเป็นคาเฟ่นะคะ ข้างในจะมีเป็นคาเฟ่ร้านมิดเดิลแมนนะคะ ที่ลูกค้าแบบว่ารู้จัก กันอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ดิฉันก็อยู่หน้าโรงแรมภัคสินานะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าจะมาพักผ่อนหรือว่ามาเที่ยวในเมืองนารานะคะกำลังหาที่พักดีๆนะคะ ก็เชิญที่โรงแรมของเราได้เลยนะคะ โรงแรมภัคสินา ซึ่งตอนนี้นะคะจะมาประชาสัมพันธ์ว่าโรงแรมภัคสินาของเรานะคะ มีร้านอาหารนะคะ ลูกค้ามีร้านอาหาร ซึ่งร้านอาหารของเรานะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ ถึง 4 ทุ่มด้วยกันเลยสำหรับใครที่แบบว่ามาพักผ่อนที่โรงแรมนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะว่าจะมีอาหารไหมหรือว่าไม่รู้จักการเดินทางเส้นทางอะไรใด ๆนะคะ เปิดร้านนะคะเปิดร้านอาหารเลย ซึ่งเมนูนะคะมีหลากหลายเมนูเลยนะคะ ลูกค้าสามารถแบบว่า มาชมหรือว่ามาอุดหนุนกันได้เลยนะคะ โรงแรมภัคสินาของเรานะคะ walk in มาที่ร้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะพาดูบรรยากาศรอบๆของโรงแรมของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถแบบว่าเข้ามาพักผ่อนได้เลย ก็คือมีหลายจุดกันเลยทีเดียวนะคะอำนวยความสะดวกหลายอย่างเลยนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็ราคานะคะไม่แรงเลยนะคะ ไม่แรงเลยลูกค้าสามารถแบบว่ามาดูได้เลยบรรยากาศนะ จะเป็นประมาณนี้เลยเข้ามาดูกันนะคะ จะเป็นลานประมาณนี้เลย มีมุมถ่ายรูป มีชมบรรยากาศแบบว่าหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าแบบว่าสามารถแบบว่าเซลฟี่ถ่ายรูปกันได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะโอเคนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นมุมที่แบบว่าเข้ามาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันได้เลยนะจะบอกว่าโรงแรมของเรานะบรรยากาศคือดีมาก ลูกค้าคือบอกก่อนว่ามาตรงนี้นะคือเซลฟี่ถ่ายรูปต้องมีแน่นอนคอนเทนต์คอนใจต้องมาแน่นอนนะคะ คือแบบว่ายังไงนะ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก คือแบบที่สุดไปเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าสายถ่ายรูปนะคือต้องมาเลยนะคะ ใครที่แบบว่าไม่รู้จักพิกัดยังไงเดี๋ยว จะให้แปะพิกัดแบบว่าให้ชัดเจนเลย เบอร์ติดต่ออะไรให้ละเอียดเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่บนสะพานนะคะลูกค้าสายถ่ายรูปนะเต็งมาได้เลยนะ คือแบบว่ายังไงนะมุมถ่ายรูปนะมีเยอะมากแล้วห้องนะเต็งห้องก็คือแบบว่ามีหลายห้องกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับใครที่แบบว่าจะมาพักผ่อนหรือว่า มี plan จะมาเที่ยวในตัวเมืองนารายังไม่มีที่พัก ยังแบบว่าเอ๊ะจะไปพักที่ไหนนะเต็งจะให้โรงแรมภัคสินาของเราดูแลท่านนะคะ ดูแลท่านได้เลยว่าแบบ โรงแรมของเรานะเต็งจ๋ามีบริการแบบว่าอำนวยความสะดวกหลายอย่างหลาย ๆ อย่างเลยนะ ทั้งแบบว่ามุมถ่ายรูป มุมเซลฟี่ ร้านอาหาร หรือว่าเป็นร้านคาเฟ่ใด ๆ ก็คือมีหมดเลย ครบจบทีเดียวเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ายังลังเลเอ๊ะไปพักที่ไหนดี ไม่รู้จักเมืองนราธิวาสเลยเต็งจ๋าให้โรงแรมภัคสินาดูแลท่านนะ แล้วก็ให้โรงแรมภัคสินาเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของ ทุกๆท่านด้วยนะคะ เป็นร้านคาเฟ่นะคะ อยู่หน้าบิ๊กซีของเราเลยบิ๊กซีนราธิวาสนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามาไม่ถูกยังไงนะ ลูกค้าสามารถปักหมุดที่บิ๊กซีได้เลย แล้วจะมีมิดเดิลแมนนะเป็นเครือข่ายของโรงแรมของเราเลยเต็งเป็นร้านนั่งสบายๆชิลๆได้เลยเป็นร้านกาแฟนะสำหรับใครที่แบบว่าจะมาทำงานหรือว่ายังไงนะเต็งจ๋าก็แบบมาพักผ่อนกันได้เลย อันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเลยคือนำเสนอเลยตรงนี้บรรยากาศแล้วก็คือชิลมากเปิดเพลงแบบว่าสบายๆเลยใครจะมาทำงาน มานั่งชิลมาประชุมอะไรใด ๆ คือได้หมดเลยเต็งได้หมดเลย แล้วบรรยากาศคือร่มรื่นไม่ไหวแล้ว คือร่มรื่นแบบธรรมชาติสุดๆไปเลยนำเสนอเลยแล้วเปิดเพลงบรรยากาศเพราะๆไปเลยเนาะเดี๋ยวให้ดูข้างในเดี๋ยวไปให้ดูข้างในเลย บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะเป็นร้านคาเฟ่นะคะ มีเบเกอรี่มีบราวนี่มีอะไรคือแบบอาหารทางเล่นก็คือมีเหมือนกันเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศประมาณนี้เลย เป็นคาเฟ่ที่แบบว่าชิคๆแนวๆแบบนี้เลยวัยรุ่นต้องมานะห้ามพลาดเลยใครที่แบบว่ามากินกาแฟต้องมีนะคะ ต้องจัดเลย เป็นอาหารยามว่างนะคะ ใครที่แบบว่าจะมาคือมาได้เลย บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้เลย มุมถ่ายรูปเยอะมากนะ คือกระซิบเลยนะว่าถ่ายรูปนะสวย คาเฟ่ของเราจะมีเป็น2ชั้นด้วยกันนะ อันนี้จะเป็นชั้นที่1อันนี้จะเป็นชั้นที่1นะลูกค้าคือแบบมุมถ่ายรูปคือสวยมากเลย ให้ดูฝั่งนี้ เลย อันนี้คืออีกไฮไลท์หนึ่งเลยไฮไลท์เลยแบบถ่ายรูปตรงนี้คือสวยไฮไลท์เลยนะ ตรงนี้คือแบบมุมถ่ายรูปสวยมากแชะแชะได้เลยนะ ตรงนี้คือลูกค้าสามารถมาแชะแชะได้เลย โอเคไหมเดี๋ยวต่อไปให้ดูข้างในต่อ มีหลายมุมเยอะเลยเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้จะเป็นโซนประมาณนี้เลย ใครที่แบบว่าจะมาประชุม หรือว่ามานั่งชิลสบายๆแบบว่าแก้เครียดหลังเลิกงานก็คือได้เลย ได้เลยนี่เลยนะ จะมีโต๊ะสำรองลูกค้าแบบว่าเยอะมากสำรองแล้วตกแต่งด้วยภาพวาดที่แบบว่าเก๋กุดเลย นี่เลยตกแต่งด้วยภาพวาดแบบสวยมากเลย บรรยากาศคือดีเต็ม10ไปเลยนะ คือแบบนำเสนอเลยเนาะนำเหนือเลย ขึ้นบันได อันนี้จะเป็นบรรยากาศชั้น2นะ จะเป็นแบบว่าเป็นบาร์แบบนี้เลย แต่บอกก่อนเลยนะว่าถ้ามาในตอนที่แสงนะเต็งจ๋าคือตรงเนี้ยแสงฉ่ำมากถ่ายรูปสวยมากเลยนะจะมีเป็นบาร์แบบนี้เลย จะมีแบบว่าเป็นโต๊ะบาร์ชิลๆแบบนี้เลยเนาะลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ๊ะไปมิดเดิลแมนแล้วจะนั่งได้ไหม จะแบบว่าเกะกะไหมไม่เลยค่ะลูกค้าเราอำนวยความสะดวกแบบว่ามีโต๊ะแล้วก็มีพื้นที่กว้างกันเลยทีเดียวนะคะโอเคไหมเอ่ย ใครที่แบบว่าจะมานั่งชิลมาทำงานมาประชุมอะไรใด ๆ เลยนะคะ อยากให้ Middleman เป็นอีกที่หนึ่งนะในการตัดสินใจของลูกค้าแบบว่าเอ๊ะจะไปนั่งประชุมที่ไหนดีวันนี้แบบว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยอะไรเงี้ยเต็งจ๋ามา Middleman ได้เลยนะ ร้านของเรานะ Middleman นะเปิดทุกวันเลยยกเว้นวันพุธนะคะ ปิดแค่วันพุธนะเต็งจ๋าทุกวันเต็งมาได้เลยมาได้เลยนะ Middleman ของเรามีทั้งกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอาหารว่างต่างๆ มาได้เลยนะคะ ถ้ามาไม่ถูกยังไงนะ เดี๋ยวแอดมินของเราจะแปะพิกัดให้ชัดเจนไปเลย แล้วก็อยู่หน้าบิ๊กซีเลยเต็งอยู่หน้าบิ๊กซีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถามว่าเมนูไฮไลท์กาแฟหรือว่าอะไรใด ๆ เลยในร้านนี้จะเป็นแบบว่าอะไรอะไรเอ่ยคือ signature เดี๋ยวจะให้ทีมงานของเรานะคะ แนะนำเลยโอเคไหมอ่ะเจอเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะเอาชื่อไอติมนะคะ
ชื่อฟาเดียค่ะ
ชื่อจังค่ะ
ชื่อซูเบครับ
จะเป็น Sunset ยูสุค่ะ
ใจเหมือนกันนะ ของหนูอะไร
เป็นไมโลแมกมาค่ะไมโลแมกมาจะมีบุกค่ะ ก็
ของผมจะเป็นลาเต้ครับจะเป็น signature ของที่นี่
คาราเมลมัคเคโต้ค่ะ จะเป็นกาแฟนมค่ะ
โอเคเยี่ยมมาก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะแบบว่ากังวลไหมว่าแบบเอ๊ะร้านคาเฟ่ใหญ่แบบนี้บรรยากาศดีแบบนี้ ราคาจะสูงไหมอาหารอร่อยแบบนี้ ราคาจะสูงไหมลูกค้าแบบว่าอาจจะว่ากังวลหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาถามพนักงานว่า ราคาแรงจริงไหมหรือว่าเบาสบาย เบาสบายกระเป๋าหรือว่ายังไงเอ่ยเดี๋ยวเราจะมาถามพนักงานกันดูโอเคนะอ่ะ
ราคาของเราก็คือไม่ได้แพงเลยครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่จับต้องได้ครับ เหมือนลาเต้ที่ผมแนะนำไปจะเป็น signature ของทางร้าน ก็จะอยู่ที่ประมาณแก้วละ60 บาทประมาณนี้ครับ
ก็คือจะบอกว่าจากที่พนักงานบอกว่าลาเต้อยู่ที่แก้ว60 บาท คือจะบอกว่าราคานี้คือ basic เลย คือทั่วไปเลยจากใจที่แบบว่าสายคาเฟ่เหมือนกันเลยก็คือราคานี้คือเบาสบายมากเลยสำหรับลูกค้าที่แบบว่าสนใจนะ เข้ามาได้เลยนะ Middleman ของเรานะมาไม่ถูกยังไงเดี๋ยวจะมีแอดมินแปะพิกัดนะ ร้านของเรานะจะอยู่หน้าบิ๊กซีเลยอยู่นราธิวาสนะคะ
กับฉันวันนี้เรานัดกัน เธอเมื่อมองไปไปไกลแสนไกล แอบคิดถึงเขาคนนั้น แล้วเราจะเจอกันทำไม คิดว่าทำมาดีทุกอย่างแท้ที่จริงไม่ดีสักอย่าง เพิ่งมาเจอว่าฉันน่ะรัก